โอเค เมื่อกี้ค้างไว้ตรงนี้ใช่ไหมพอดีหมาเดินผ่านมาพอดี กดผิดปุ่มเลย <laughs> ตกใจ นะต่อครับต่อโอ้โหมีมิวจิเลดรีแลกท็อปเอฟแอนบอยนะครับ แล้วก็เอสเอสซีนีมารวมถึงเพีย21นะครับผมก็คือศูนย์อาหารนะครับ ก็คือ food court Pier 21นะครับ Uniqlo now open โอเค นะครับมิวจิ นะครับ ก็มีนะ มิวจิก็มี ใช่ ร้านนี้ก็สวยนะครับ ใช่ เห็นถึงความอลังการหรือยังครับผม นี่ครับทางเข้า นะครับท็อปเปิดแล้วครับ9โมงถึง4ทุ่มชั้น LG นะครับ ชื่อเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับชั้น LG นะ โอเคทีนี้ เพื่อนๆพร้อมยังครับ พร้อมแล้วตามเข้าไปข้างในได้เลย เดี๋ยวขอปิดเบรกก่อน ใช่ซึ่งด้านหน้าห้างนะครับ จะมี รถ ให้ทรงคล้ายๆสองแถว นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกรถกระป๋องหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีให้เลือก2สีนะครับ ตอนนี้มีเขียวกับน้ำเงินนะครับ โอเค ได้เดี๋ยว งั้นเอาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ โอเคปิดเบรกครับผม เดี๋ยวเข้าไปด้านในเลยนะครับแล้วเจอกันข้างในครับ